อำเภอเวียงหนองล่อง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานที่ดี ในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่สาม การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน สอดคล้องกับโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภารกิจหลัก หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ สอง การแก้ไขปัญหายาเสพติด ภารกิจสนับสนุน หนึ่ง การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก การผลิตการตลาดและการจำหน่าย สอง น้ำดื่มสะอาดฟรี ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน วิธีการดำเนินการ นายอเนกทาศักดิ์ นายอำเภอเวียงหนองล่อง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเวียงหนองล่อง ให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม โดยการสนับสนุนไก่พันไข่ ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ที่สามารถเลิกยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และมีความประสงค์จะขอรับการสนับสนุน ด้านการประกอบอาชีพ ได้มอบไก่พันไข่ให้แก่ผู้ร่วมโครงการจำนวนสามราย รายละหกตัว ซึ่งสอดคล้องกับการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เยี่ยมนะครับ อนุวัฒน์ อินกองงามหรือว่าดิ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมของโครงการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ส่วนนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับ ที่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับ เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ ในการส่งเสริมอาชีพนะครับ ซึ่งดิ่งนะครับ อยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียวนะครับพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตเพียงลำพังครับ ในส่วนนี้ก็โดยท่านนายอำเภอเวียงหนองล่องนะครับท่านพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสนับสนุนเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ ก็บริเวณด้านหลังเราตรงนี้จะเป็นเล้าไก่นะครับ ที่เอามาส่งเสริมอาชีพนะครับ ต้องบอกว่าผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้มีอาชีพนะครับ ที่เป็นประจำนะครับการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ต้องอาศัยไม่ว่าจะเป็น ผู้นำในท้องที่แล้วก็วัด ใกล้เคียงก็คือวัด เราดูนะครับแล้วก็รพสตในใกล้เคียงนะครับมีงานมีการอะไรก็จะเข้าไปช่วยเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ศูนย์เข้ามาส่งเสริมอาชีพในการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ ครับก็อันนี้เป็นบ้านที่สองนะครับ อยู่ที่หมู่ห้า นะครับ บ้านล้องเผือกวาวนะครับตำบลหนองยวง ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่เรามาเยี่ยมเยียนนะครับเป็นผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ ที่ต้องติดตามแล้วก็มาให้ความช่วยเหลือนะครับที่เห็นด้านหลังนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ท่านนายอำเภอเวียงหนองล่องส่งเสริม นะครับการอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ไข่นะครับอาจจะไม่ถึงเป็นอาชีพเลยแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นการส่งเสริมอาชีพแล้วก็ลดต้นทุนนะครับแล้วก็ เรียกว่าให้ผู้ป่วยนะครับมีกิจกรรม นะครับมีอาชีพเสริมแล้วก็ มีงานทำนะครับครับก็จะเป็น หลองข้าวเก่านะครับอันนี้ก็ปรับปรุงเป็นเล้าไก่นะครับให้ไก่ไข่ได้อยู่ ครับอยู่บริเวณใกล้บ้านก็ เลี้ยงดูง่ายนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับแล้วก็มีอาหารบ้าง เดี๋ยวถ้ามีกล้องขออนุญาตเข้ามามีไข่แหมสามฟองพอดีครับดูด้านใน ไข่แล้ววันนี้สามฟองนะครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเราออกให้ชื่นชม
สามารถเก็บไป ทานได้เลย
แต่ถ้าไก่ไข่ออกครบทุกตัวเนี่ยครับก็จะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือไก่ไข่เนี่ยวันละหกฟอง สองวันก็สิบสองฟองสามารถที่จะ นำไปจำหน่ายได้นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยบ้านนะครับฝ่ายปกครองเราเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนและก็มาดูแลผู้ป่วยนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ฝ่ายปกครองเราให้การสนับสนุน นะครับสงเคราะห์ผู้ป่วยในพื้นที่ ขอบคุณครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการดำเนินโครงการ หนึ่ง ผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม ยังถูกมองในแง่ลบจากคนในหมู่บ้านชุมชน สอง คนในหมู่บ้านชุมชน ยังไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร ในการดำเนินการติดตามผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม สาม คนในครอบครัวยังมองถึงปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ การทำมาหากินเป็นหลัก จึงขาดการติดตาม ดูแล เอาใจใส่ผู้ติดยาหรือผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม สี่ ผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม มีโอกาสกลับไปใช้สารเสพติด